กระเด็นออกมาเลยครับ แล้วก็พอกระเด็นออกมาเขาก็ตกใจเขาก็กลัว
รถล้มไหมคุณอ่ะ
กลัวแล้วก็เขาว่าเนี่ย
รถล้มไหมครับ
ไม่ไม่ล้ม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 ชะลอชะลอแล้วก็ใช่แล้วก็แบบชะลอลงแล้วลงข้างทางจอดแบบตัวสั่นอ่ะคนเราเหมือนภาวะคนเราถ้าถ้า
ไม่ล้มด้วยเหรอ
ใกล้ชีวิตใกล้ตายมันจะมีภาวะเออแล้วก็หากลับบ้านอย่าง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 ช้าๆถึงบ้านซึ่งไม่มีใครรู้เขามาเล่าให้ผมฟังกลางคืน
panic panic อืม
ครับเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งที่ที่น้องผมก็สงสัยว่าองค์พ่อช่วยหรือเปล่า
อือหือถ้ามีผ้ายันผืนเดียวในตัวเนี่ยก็คงเป็นองค์พ่อแล้วล่ะ
แล้วเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สอง ครับแล้วเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สอง
อ่า อ่า
เขาทำเขาทำสิ่งเนี้ยหล่นไปในที่ที่สกปรกระหว่างที่เขาอาบน้ำอ่ะ
อ่าอ่า
หล่นลงไปแล้วเขาตกใจกลัวเขาก็หยิบขึ้นมา
ครับ อืม
ล้างล้างล้างแล้วก็ขอโทษขอโทษใช่ไหมก็แบบเด็กนะวัยรุ่นก็ขอโทษว่าเขาทำหล่นลงไปในชักโครกอะครับ
ครับ ครับผม
แล้วเขาก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ขอโทษขอโทษองค์พ่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ